กะซิมาเห็ดต่ำนอไม่ส้มนะคะเห็นี่กไจะบ้า 我才录了吗？还是百度的？ ซาลาโน่มื้อนี้น้องปุ๊กเองกับซีมาเห็ดตำน่อไม่ส้มนะคะหรือว่าอ่าคนไทยสลายหเพิ่นจะเอินว่าหรือว่าจะเรียกว่าจะเอินว่าซุปหน่อไม้ดอกนะคะแต่ว่าน้องบ้านน้องตุ๊กเจอ่าตำน่อไม่ส้มนะคะซึ่งแม่หนึ่งเพิ่อนอยากกินนะคะน้องตุ๊กก็เลยที่ตาให้แม่น่งกินนะคะมาเพิ่งกันว่าแม่นางจะเป็นอะไรแล้วกะ อยากตุ๊กซิเมทให้เบิ่งนำเนาะเพราะว่ามีเอฟซีเพื่อนห้องของตุ๊กมานะคะว่าอยากให้ลองตุ๊กฮันเฮ็ดคลิปแต้มยืแต้งกินแน่เนาะโอ้โหเมื่อเนี้ยตัวเองก็แบบปวดท้องนิอยนึงนะคะก็เลยแบบอ่าเบาลก็สิแบบค่อยๆเนิ่นๆนิอยนึงเนาะ เดี๋ยวมันเลี้ยวตูกที่มาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะตามขั้นตอนหรือว่าพายเฮาดเงียนเฮ็ดน้ำเนาะพอพี่เอ็ซี่ย์ยเห็นน้องตูกเฮ็ดอังกินเนาะอยากเพรว่าน้องตูกนี่เฮ็ดอังกินเป็นบบเนาะน้องตู้เฮ็ดอังกินเป็นเด้อเนาะน้องตูกเป็นคนที่แต่งกินเป็นเนาะแต่ว่าตอนอยู่บ้านกลับเป็นคนที่แต่งกินอยู่แล้วเนาะอาหารพื้นบ้านอาหารแบบอีสานนี่ก็เฮ็ดเป็นแต่ถ้าแบบเป็นอาหารแบบอยู่ในเมืองหรูๆโอ้ยตัดทิ้มไปเลยคือเฮ็ดโปรเป็นแล้วก็เพราะเคยกินซ้ำแต่ ถามว่าได้กินบางย่างเคยกินบอ่อได้เคยกินบางย่างอยู่แต่ว่าพงสุงกับบุทุกปากเลยกินแบบบ,บุค่อยลงคอผันใดกินบุค่อยอิมม่มบัดไทยบุคืออาหารอีสานพื้บนบะ้านเนาะข้าวเหนียวจุ้เจี้ยวปลาแดกกะอิ่มแล้วนาะน้องตุ๊กนะประมาณน,น,นี้เป็น,นปคนที่กินง่ายยุ่งง่ายเนาะแล้วก็เป็นคนเฮ็ดกินเป็นเด้อเดี๋ยวจะไปให้กินให้เบนะนะิ่งเนาะมื่อกี้เนาะจะใช่มาต่ำเจี้ยวนาะไม่ส้มนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนเฮ็ดกันเลยเดี๋ยวมันนี้ตัวเองที่เฮ็ดแป๊บลาวๆเพราะว่าไทยเฮ็ดแป๊บใดแต่เรา คนในครอบครัวเฮ็ดให้แม่นึ่งนี่อยากเป็นได้กินกันเนาะเดี๋ยวตัวขอโตเริ่มไปตั้งเตาแล้วก็น,นอมิซม้มเลยนะคะซึ่งนอมิซม้มนี่ก็คือแม่่าอ้วนเพิ่นเอามาให้นะคะเพราะว่าเพิ่นฝากให้นะคะก็เลยแบบน้องตุ๊กก็เลยได้มาเดี๋ยมสิมเฮ็ดเนาะเดี๋ยวก็เลยสีบไปต้มให้มันเอาน้ำเปรี้ยวเนาะก,ก่อนเนาะเดี๋ยวไปเบื้องขั้นตอนเฮ็ดกันเลยเนาะเบิ่งได้ตามคลิปได้เลยเด้อ อันนี้เพื่อนบอกน้องตุ๊กว่าแม่หนึ่งบอกว่าตาได้หลายเลยเนาะเพราะว่าคนในบ้านเพื่อนก็มักกินชื่อกันนะคะน้องตุก๊กเลยว่าอ้าวไปหลายๆไปเลยนะคะนี่และผู้เฒ่าผู้แก่และแม่น้องตุ๊กก็เคยบอกน้องตุ๊กว่าเวลาที่เอาหนอนไม่ส้มนะคะให้จหุกเข้าไปในนี้ก็มาดมเฮ้ยไม่ใช่ก็แบบมันจะได้สีขาวอืมโอ้เยอะเลยแหละนี่เยอะเกินปุยมุยอ่ะ เอาคืนก่อนนะคะอันนี้จะเป็นตรงหัวของมันนะคะมันจะมีดำๆอยู่ด้วยนะคะโ้เยอะมากะค่ะเนี่ยเดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ที่เดิมค่ะ วันนี้ฝนตูกน้ําไม่มาค่ะน้ําไม่ค่อยไหลนะคะจริงๆแล้วขวดล้างอยู่ในนุ่นแหละนะคะแต่ว่าน้ําข้างในไม่มานะคะ อะไรนะไม่อยากอะไรนะไม่อยากอะไรนะ จากที่จี้มักเพชรแล้วเนะาะที่มักเพชรซุกแล้วเนาะกะซี่มาจี้หัวกระเทียมโตเนาะเพราะว่าอันเรื่องหัวกระเทียมนี่ก็แล้วแต่ว่าไผ่ซี่มักหรือบม่มักแต่สำหรับน้องตุ๊กเองนี่รู้สึกว่าเวลาใส่หัวกระเทียมแบบจี้หอมๆลงไปมันจะมีความหอมแล้กกระแซบเนาะอันนี้ขึ้นอยู่ตามความมากักไผ่ยากใส่แล้วกระใส่ไผ่บอยากใส่กะบ,บอเป็นอย่างนะคะตอนนี้อันหม้อเนาะมีซมพอน้องตุ๊กกะ กล้ที่จะสุกแล้วเนาะตอนนี้แม่นึ่งเพื่อนเองก็กลับมาจากตลาดเนาะเพราะว่าตอนนี้ฝ่าพายุช่วงน,นี้พายุเข้าฝนตกตลอดเนาะแม่นึ่งกับฝนตกทำหัวเนาะเออเปียกตนโตหมดเลยเนาะกลับมานี่ก็ได้และแม่นึ่งเพื่อนไปตลาดมาแม่นึ่งก็ไดอันนี้เนาะเป็นมักมีอ่อนเนาะเพราะว่าแม่นึ่งซื้อปลาทูมาจะเฮ็ดซุปใส่จะเห็ดซุปมักมีนะคะน้องตัวเองกับโบเคยกินคือกันไทยจะเรียกว่าขนุนใช่ไหมคะแต่ว่าน้องทุกจเจอกนมักมีนะคะ แต่เมื่ออื่นคพ่นแหละแม่หนึ่งเพ่อนจังสิเฮ็ดนะคะนี่อันนี้จะเป็นหนอเอ้เอยส้มผักอย่างสอย่างนี่แหละนี่นะคะแม่หนึ่งเพื่อนกระแบ่งซอยเพราะว่าเพื่อนสีเอาไปอันกับกับตำหน่อไม้ส้มที่น้องตุ๊กเฮ็ดนะคะนี่แม่หนึ่งบอกว่าแทบแทบเนาะเกลอนอ่อนมันแห้งแทบน้องตุ๊กกระซิมแล้วนะคะกระแทบอยู่ะค่ะแต่ว่าอันน้องเองกระโบ ยังบ่ทันเลื่องปากปันใดเนาะเพราะว่าบ่รันแบบก่เคยกินแบบดิบๆยังที่เคยกินแต่ตอนมันสุกขนาดอ่ะไม่นึก็เลยอันเทศให้กินเนาะตั้งแต่มาไทยอยากจะบอกว่ากินอันใดที่แบบแปลกๆนี่เออเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ถามมาอยู่ลาวนี่อันกินแปลกบอกองตุกคือเกิดอยู่ประเทศลาวนะคะมันก็แบบซินกับอาหารลาวแม่บอกแต่พอมาไทยดีๆแบบบ่ค่อยซินกับอาหารไทยปันใดเลยนะคะ หลังจากนั you know, practice, ้นน are ้องตุกก็าวซมาตำนะคะส่วนเครื่องที่ตำลงไปนะคะก็มีมะพริกที่มะเพสที่น้องตุกกี่ให้สุกแล้วนะคะแล้วก็มีหัวกระเทียมเนาะแล้วก็ใส่เกลือเป็นนัวลงไปนะคะนี่ใส่เกลือน้อยหนึ่งนะคะแล้วก็ใส่ผงสุรตลงไปเป็นนัวก็คือผงสุโรตเด้ออ่าตำให้มันแหลกๆกเนาะตำให้มันมุนๆเนาะนี่และนี่ก็คือน่อไม่ส้มที่น้องตุกอ่าให้สุกแล้วเนาะนี่แต่น้องตุกก็สิเอาลงไปตำเลยเนาะเพราะว่าตำให้มันคุกๆเข้ากันเนาะนี่ แม่หนึ่งก็ให้มาซิมหมากแกมหมากมี่เนาะอ่อนๆจ้ะเนาะนี่อันนี้หลังจากที่ลองตุ๊กตามแวแล้วล้องตุ๊กก็สิม,มาตักใส่ถ้วยเลยอ่ะลืมบอกไม่ใช่ลืมบอกนะลืมถ่ายอ่าลืมถ่ายอ่าใส่น้ำปลาแล้วกับปลาล้ลงไปด้วยนะคะน้ำปลาน้อยหนึ่งแล้วกับปลาแดกน้อยหนึ่งนะคะเป็นปลาแดกสุกปลาแดกดิบก็ได้เลยค่ะแต่อย่านอนใส่เดชอ่เดี๋ยวนอนชิเจาะปากนะคะนี่จากนั้นก็ใส่หอมหอมบ,บ iences! สิใส่หอมป้อมลงไปน้อยหนึ่งนะคะ น้องตุ้เป็นคนที่บอมากกินหอมบัวบอมาก,กินหอมบัว้องตุ้ก็เลยใส่หอมป้อมแทนหอมป้อมหอมป้อ,หอม,อห,อมอหรือว่าผักซีนั่นแหละแทนลงไปนะคะนี่สวยโอ้โหพักไปแล้วดูเตียงไปนี่หงสวยนะคะนี่เป็นไงละ่ะงามบะคา่ะนี่มากับโอ๊ฟิชเจอริงกันอยู่ได้นะคะนี่ ว่าวเป็นจาไหนคะน่ากินบอนี่สีมือน้องตุ๊กเองนะคะตําให้คนประทุมได้กินกันนะคะซึ่งเพื่อนบอกว่าเพื่อนเพิ่นมากมากนะคะและเพื่อนก็บอกว่าอยากกินแบบลาวๆาวเบิกนะคะน้องตุ๊กก็เลยทําให้กินนะคะนี่ไม่นืมเพื่อนก็เสื้อกินมาจากตลาดแน่เน่านี่เดี๋ยวน้องตุ๊กขอตัวกินข้าวก่อนส่วนคุณตาเพื่อนก็เปิดเพลงตลอดนะคะโอ้ยมีตู้แล้วก็เปิดเพลงตลอดเนาะน้องตัวเองก็มากแหงเนาะโอ้ยมากเทศกินไปพร้อมเต้นไปพร้อมนะคะซุกก็ม,มีความสุขดีนะคะนี่ ยาดามาน้องตุกต๊กเด้อน้องตุ๊กเป็นคนที่มักแบบสลื่นสลื่นนะคะนี่หลังจากที่เฮ็ดอีอย่างแล้วก็ซิมาล้างไว้เนาะเพราะว่าเฮ็ดอย่างก็ต้องล้างไว้พร้อมเนาะนี่อีกอย่างก็บ่แม่นเฮือนน้องตุ๊กเนาะน้องตุกงต๊กเองก็แบบเฮ็ดอย่างก็ต้องล้างต้องเมียนต้องแบบเป็นคนดุมันเนี่ยสินะถึงแม้ว่าอยู่กับพ่อกับแม่สิขี้คัทแสดก็สร้างเนาะมาอยู่กับเพ่อก็ต้องดูต้องมันไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเพ่อซิว่าให้เฮานะคะอ่า ล่างคกล่างสากล้างถ้วยล้างบ่วงเฮียบ้อยเนาะเห็ดแล้วก็ต้องล้างเนาะเพราะว่าเป็นคนสวยนะคะสวยทั้งหน้าตาสวยและสวยทุกตรงสว,ส,วสวยทุกที่ทุกม่องนะคะการทําอะไรก็ต้องสวยต้องสะอาดไว้ก่อนนะคะอันนี้แม่สอนค่ะเดี๋ยน้องตุ๊กสิมากินข้าวกันเลยนะคะส่วนอาหารในมือนี้ก็เออมีหลายอย่างดีนะเพราะว่าแม่หนึ่งคนซื้อมาปุ๊บเอ๊ซื้อมาใส่แหน่สินะมสีสองสามอย่างนี่แหละมีข้่ว ขวอยิคงขวอย่างสยอย่างเลยนะคะน้องตุก๊กยสิบอเลยะคเขาว่าน้องตุ๊กไปตลาดมานะคะว่าอาหารในไทยอะ่ะคือเวลาที่แบบเพื่อนขายเนาะถื่ถึงนะคะแล้วก็มีเตเน,แนวแซ่บๆนำนะคะบางอย่างน้องตัวเองกับแบบโบกินเนาะที่โบกินย้อนว่าแบบโบอีอย่างดีแบบ,บแบบมันบ่ค่อยถืกปากไหมคะ่ะเพราะว่ามันแบบเป็นอาหารรู้ลัวนะน้องตุ๊กกินโบเป็นน้องตุ๊กกินอาหารแบบอีสานอีสานบ้านนอกนะคะกินเป็นกินเป็นนะคะอืม นี่ก็คือการกินนะคะอยากจะบอกว่าอร่อยมากเดี๋ยวขอตัวกินข้าวกันด้วยค่ะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกําลังใจให้น้องตุกไอคิปต่อไปด้อหรือว่าใครที่สนใจสบู่นะคะก้อนยี่หบาทค่ะซื้อ10แถมหนึ่งนะคะค่าส่งก็ประมาณ30บาท40บาทนะคะถ้าใครอยากรู้ก็อยากรู้หรือว่าสนใจก็สามารถติดต่อน้องตุกได้ที่ไลน์ได้ไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็มีมะขามแ่อิ่มนําด้วยนะคะใครสนใจติดต่อน้องตุ๊กได้เด้อเดี๋ยวคลิปนี้น้องตุ๊กขอตัวกินข้าไปก่อนนะคะบ๊ายบายตอนนี้ก็พาอยู่ถนน,นะคะ่ะ